พอสุตตะมากขึ้นเนี่ยโยมคิดจะทำอะไรผิดสุตตะขึ้นมาเตือนเตือนตลอดอาวุธเนี่ย นะพระเจ้าจึงบอกเหมือนสั่งสมอาวุธไว้มากนะแล้วปัญญาตรงนี้คุณได้ยินมาจากใครอ่ะถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า
อืม
ใช่ไหม
อืม
เหมือนพระเจ้าเนี่ยทวงพรหมอ่ะใช่ไหมก็ไม่ได้ทวงอ่ะก็ถามเตือนเฉยๆใช่ไหมว่าเนี่ย
อืม ถามเฉยๆอ่ะครับ
ที่เก่งขนาดเนี้ยนะได้มาจากใคร
มาจากไหนครับ
นะได้ธรรมะจากไหน พรหมก็จะจากใครก็จากพระผู้มีพระภาค
ตถาคต ภาค ไม่รอดนะครับ
ใช่ไหมไม่รอดพระพุทธเจ้าหรอกเพราะท่านคือคนแรกคนเดียว
ขออีกข้อนะคะพระอาจารย์ อย่างในยักษ์ของโสดาบันอย่างเงี้ยที่ว่าไม่ได้พูดเรื่องศีลอย่างเช่นละตนีอันเป็นมลทิน แต่จะต้องประกอบความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลัก ตรงส่วนนี้ค่ะพระอาจารย์ถ้ามองในยะดีๆเนี่ยการละตนีเนี่ยมันก็เหมือนศีลบริบูรณ์ด้วยหรือเปล่าคะ
การละตนีเหมือนศีลบริบูรณ์ด้วยไหม ก็ คือมันทำให้ความอยากหมดไปไง การละความตนีเนี่ยมันจะทำให้มีการไม่หวงกั้นเกิดขึ้นเพราะมันเป็นปฏิจจสุบาทแห่งการหวงกั้น เมื่อเข้าไปดับเหตุคือ ความตนีการหวงกั้นจะไม่มี และถ้าตนีไม่มีเนี่ยธรรมะก่อนนั้นเนี่ยคือความจับอกจับใจก็ดีความ อะไรต่ออะไรก็ดีไล่ไปถึงตัณหาความอยากมันก็จะหมดไปมันจะดับ นะ ความที่โยมดับ ความอยากความปรารถนาอะไรได้เนี่ย ศีลเนี่ยมันจะมาเองเช่นความที่อยากจะได้ของของคนอื่นแล้วโยมจะต้องขโมยมาเนี่ยมันก็จะไม่มี การที่จะต้องไปโกหก มันก็ต้องมีเรื่องอยากอย่างง้นอยากอย่างนี้มันก็จะไม่มี มันก็เป็นมูลเหตุให้ศีลมันบริบูรณ์เพราะเรา ละสังโยชน์ตัวเนี้ย ได้มากขึ้น
พระโยมลงมาพิจารณาดูว่าอย่างเวลาเราละตนีเนี่ยเราไม่ได้หวังผลอะไรใน6ประการที่พระศาสดาตรัสไว้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าในชีวิตเราเนี่ยจะมีความเมตตาคนมากขึ้น
อืม อืม
แล้วเวลาทำอะไรเราก็จะไม่คิดเบียดเบียนจะทั้งทางกายวาจาหรือแม้แต่คิดกับเขาอย่างเงี้ย
อืม อืม
โยมก็เลยมองว่าเอ๊ะพอมองไปมองมาเนี่ยศีลห้ามันก็ครบไปโดยบริบูรณ์ก็เหมือนกับในยะของโสดาบันที่เปิดดูเนี่ย
อืม
ถึงไม่พูดเรื่องศีลห้าบริบูรณ์ก็ตามแต่พอพิจารณาแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยแฝงถ้าทำได้เนี่ยปฏิบัติได้ศีลบริบูรณ์หมดทุกตัวเลยอะค่ะพระอาจารย์
อืม อืม มันจะโยงมาเองอะ มากบ้างน้อยบ้าง มันจะค่อยๆโยงมาเอง เหมือนสุตตะเนี่ย นะ มันก็โยงมาเอง พระเจ้าจึงบอกว่าจะเป็นทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านถ้ามีสุตตะ มากพอ ไปทางเจริญ ไอ้นี่มันมาเอง เราไม่ได้หยุดอยู่ที่จุดหยุดนิ่งนี่ เราสั่งสมสุตตะเรื่อยๆเรื่อยๆ พอสุตตะมากขึ้นเนี่ยโยมคิดจะทำอะไรผิดสุตตะขึ้นมาเตือนเตือนตลอดอาวุธเนี่ย นะพระเจ้าจึงบอกเหมือนสั่งสมอาวุธไว้มากนะ มันจะขึ้นมาในใจมันก็มีการต่อสู้กันในใจเอ๊ะจะทำไม่ทำดีไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละดีกว่าไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีสุตตะอยู่ในการทรงจำอะไรจะขึ้นมาเตือนโยมอ่ะ ไม่มีเลยไม่มีอะไรขึ้นมาเตือนเราเลย นะศูนย์อย่างเงี้ย
พระอาจารย์ครับ อาหารของศรัทธาเนี่ยก็คือ ปฏิยังคสี
อืม
ในสายของ คบกับสัปปบุรุษ
อ่าฮะ
แล้วก็ฟังสัทธรรม
อ่าฮะ
แล้วก็มีสุตตะ
อ่าฮะ
เราอนุมานได้เลยไหมครับว่าคนที่ไม่ศรัทธา ตถาคต ไม่ศรัทธาสัทธรรมของตถาคต
อืม
แล้วก็ไม่ศรัทธาสงฆ์สมณะที่กล่าวธรรมของ ตถาคต
อืม
แทบจะสรุปได้เลยไหมครับว่าคนที่ไม่มีศรัทธาตรงนี้ก็คือคนที่ไม่ได้มีโสตาปัตติยังคสี ในส่วนที่โยมกล่าวมา
อืม
ก็คือไม่คบสัปปบุรุษ
มันจะโยงกัน
แล้วก็ไม่ฟังธรรม
ของสัพพุรุษใช่
ไม่มีสัทธรรม ของสัปปบุรุษ
ใช่
อันบัณฑิตแสดงอยู่อย่างนี้สมมตินะครับแล้วก็ไม่มีสุตตะ
อืม อืม
ท่องก็ไม่ท่อง
อืม
ฟังก็ไม่ฟัง
อืม
ถ้าขี้เกียจท่องขี้เกียจฟังคบกับสัปปบุรุษก็ยังพอได้ฟังสัปปบุรุษนั่งพูดได้ฟังอย่างพระอาจารย์นั่งพูดให้พวกผมฟังอย่างนี้
ใช่แต่ก็ แต่ก็ไม่ครบอีกก็อดเลย
ก็ไม่มาอีก
ใช่
อย่างนี้ศรัทธาไม่ถึงนะครับ
ศรัทธาไม่ถึงอ่ะ
ถ้าศรัทธาไม่ถึงเนี่ย
อ่าฮะ
สัทธินทรีย์ไม่ได้
อ่าสัตทินเสีย
อินทรีย์อ่อนนะครับ
ใช่
ศรัทธาก็เลยกราบเรียนถามพระอาจารย์บอกเฮ้ยผมมีศรัทธาเต็มร้อยแต่ผมไม่เอาศรัทธานำผมเอาปัญญานำเพื่อนว่าอย่างนี้เลยครับ
อืม
อย่างนี้ยังพอรับฟังได้ไหมว่าเขายังศรัทธาอยู่ครับหรือว่ายังมีจิตที่ยังน้อมมาทางด้านนี้อยู่คือเอาตัวสุดท้ายมาบอกว่ามีปัญญาอย่างนี้ครับ
อืม แต่ก็ต้องถามว่า ปัญญาเขาเป็นปัญญาถูกต้องไหมล่ะ ถ้าเขา ไม่มีศรัทธาสัมปทาที่ถูกต้องถามว่าปัญญาที่ถูกต้องจะมาได้ยังไง
ไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องมาเช็คปัญญาของเขา
ครับ
นะ
ปัญญาสัมปทา
ว่าปัญญาของเขาเนี่ยคืออะไร
ครับ
ถ้าปัญญาเขาตรงตามแบบผู้เจ้าบอกเนี่ยก็ต้องถามเนี่ยแล้วปัญญาตรงนี้คุณได้ยินมาจากใครอ่ะถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า
อืม
ใช่ไหม
อืม
เหมือนผู้เจ้าเนี่ยทวงพรหมอ่ะใช่ไหมก็ไม่ได้ทวงอ่ะก็ถามเตือนๆเฉยๆใช่ไหมว่าเนี่ย
อืม ถามเฉยๆอ่ะครับ
ที่เก่งขนาดเนี้ยนะได้มาจากใคร
มาจากไหนครับ
นะได้ธรรมะจากไหน พรหมก็จะจากใครก็จากพระผู้มีพระภาค
ตถาคต ไม่รอดนะครับ
ใช่ไหมไม่รอดพระพุทธเจ้าหรอกเพราะท่านคือคนแรกคนเดียว อย่างเงี้ย
ถ้าตอบอย่างนี้ก็ยัง
ยังชื่อว่ามีศรัทธา
มีศรัทธา
สมถะเกี่ยวมาหน่อยไง
ได้ศรัทธาสัมปทา
ใช่
ได้ปัญญาสัมปทา
ใช่
แต่ถ้าเป็นปัญญาที่ไม่ใช่ปัญญาสัมปทาหรือปัญญานิเพธิกปัญญาอันนี้ไม่ใช่ศรัทธาตถาคตแล้วนะครับ
ไม่อยู่ในกรอบ ใช่ใช่ก็จะเป็นมุมอื่นไป
เพราะว่าสุตตะไม่มีเนี่ยยังพอคบหาได้เนื่องจากว่า
อืม อืม
ยังคบสัปปุรุษอย่างนี้นะครับถ้าสัปปุรุษก็ไม่คบด้วย
ใช่ อ่า
สุตตะก็ไม่มีด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ฟังสุตตะด้วย ปัญญาถ้าไม่ใช่อีก
อืมก็ไม่เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้อง
ครับ
นั้นก็เป็นศรัทธาที่ปากคุณพูดลอยๆ แต่การกระทำไม่ตรงกัน นะ
ครับ
แล้วถ้าจะพูดไปก็กลายเป็นวจีกรรมคดไง
โอ
ใช่ไหมเพราะอาปากพูดศรัทธาแต่กายไปทำตามปริพาชกอ่ะ
้
เอาตกลงโยมทำไม่โยมขัดแย้งกันเองนะในตัวเนี่ย
ใจกับปากไม่ตรงกัน
ใช่ไหม อย่างเงี้ย
วจีคดนะครับ
ใช่
แต่สุดท้ายก็คือมโนก็คดด้วย
ใช่
ถ้าวจีถูก
ซึ่งพระเจ้าบอกเลยว่าตัวท่านเนี่ย
มโนผิด
กายกับวาจาเนี่ย
ตรงกัน
พูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดอย่างนั้น
พูดอย่างนั้น
ตรงกันเป๊ะเลย อย่างเงี้ย
แล้วพวกเราที่เป็นศิษย์ตถาคตก็ควร วาจากับมโนก็ควรจะตรงกัน
ใช่ก็ควรจะเพราะพระเจ้าเนี่ยก็คือตัวท่านเนี่ย คือเลิศที่สุดคือตรงเป๊ะที่สุด
ครับ
แต่ระดับต่ำกว่าท่านเนี่ยก็บกพร่องกันบ้างตามเหตุตามปัจจัย แต่ในความบกพร่องเนี่ยก็ต้องไม่เกินที่พระเจ้า
กรอบกำหนดไว้
มีเกณฑ์เอาไว้กรอบใช่ เนี่ย
สาธุครับ